สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้วันที่ 19 เมษายน 2567 นะคะ FC แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเพื่อที่จะมาสรุปแนวทางฮานอยวันนี้วันที่ 19 เนาะ เมษายน 2567 ให้กับ FC ทางช่องค่ะ แล้วก็จะไปสรุปลาวพัฒนาให้ต่อเนาะ เอาคลิปนี้ก็จะมาสรุปแนวทางฮานอยกันก่อนค่ะ เป็นจังใดแน่เมื่อวานนี่ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้ แม่เพ็ญไปงานศพเนาะค่ะ ไปงานศพพ่ออาวเนาะค่ะ พ่ออาว เพราะว่าเป็นน้องของพ่อเพิ่นเสียค่ะ ไปซอยงานเพิ่นเบิดมื้อ เมื่อวานนี้อยู่พุ้นบ่มีสัญญาณค่ะ แม่เพ็ญโหลดคลิปหมดมื้อบ่ขึ้นบ่เด้งค่ะเนาะค่ะ FC ก็เลยบ่ได้ลงแนวทางให้ค่ะ เพราะว่าอยู่เขตนอกเนาะ บ่มีสัญญาณค่ะ ก็เลยโหลดคลิปบ่ขึ้นเลยค่ะ เมื่อวานนี้ ว่าจะลงคลิปให้อยู่เนาะ แต่ว่าโหลดคลิปบ่ได้ค่ะ ก็เลยบ่ได้ลงให้เลย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเด้อค่ะเนาะ แต่ละคลิปแต่ละแนวทาง ฝาก FC เข้ามาให้กำลังใจทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์ แล้วก็แม่เพ็ญด้วยค่ะ มาสรุปแนวทางฮานอยกันก่อนเนาะค่ะ FC แล้วค่อยไปต่อคลิปที่ 2 สรุปแนวทางลาวพัฒนาเนาะ นี่ค่ะ เจ้าแรกค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 19 เมษายน 2567 เซียนโคราชให้วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 1 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 8 รอง 1 เด้อค่ะ FC จับคู่ให้ 81 83 84 87 11 13 14 แล้วก็ 17 เน้นไปที่ 81 83 84 และ 87 ค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอยวันนี้ของเซียนโคราชให้วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 1 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 รอง 1 ค่ะ ไม่ยัง ดัง มันฮ้อนเนาะ นี่เนาะ ของเซียนโคราชได้แล้วค่ะ ก็ไปต่อกันเลยเนาะค่ะ FC มาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 19 เมษายน 2567 ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 จับคู่ให้ 14 17 16 19 แล้วก็ 24 26 27 29 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 ส่วนตัวจับคู่เน้นไปที่ 18 14 16 17 19 เนาะค่ะ FC แม่เพ็ญเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยนำค่ะ ให้ FC เบิ่งตามตัวเลขเนาะ อย่าไปฟังคำแม่เพ็ญเว้า บางเทื่อก็หลงแน่ ผิดแน่ค่ะ นะคะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 2 จับคู่ให้ 14 16 17 19 24 26 27 แล้วก็ 29 ค่ะ เน้นที่ 14 16 17 และ 19 เนาะ ได้แล้วก็ไปต่อที่ เอาแคปหน้าจอก่อนเด้อค่ะเนาะ แม่เพ็ญก็ลืม แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันที่ 19 เมษายน 2567 ของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชเนาะ แคปหน้าจอเอาแล้ว เดี๋ยวให้เพ็ญพาไปต่อค่ะ ของพี่พหัสเนาะค่ะ FC ของปู่ 40 ยังบ่ได้ค่ะมื้อนี้ค่ะ มาต่อที่ของพี่พหัสค่ะ วันนี้ฮานอยของพี่พหัสให้วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 3 รอง 4 จับคู่ 30 31 32 34 40 41 42 แล้วก็ 45 เน้นที่ 30 31 32 34 เนี่ยเนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ของพี่พหัสวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 3 รอง 4 จับคู่ 30 31 32 34 40 41 42 45 เน้นที่ 30 31 32 และ 34 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันที่ของสุดใจพารวย นี่ค่ะ แคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยนะคะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ สุดใจพารวยให้มาแนวทางฮานอยวันที่ 19 นะคะ วันนี้วิ่งรูดบนล่าง 6 เม็ดเดียว เลขวินก็มี 6 7 8 2 3 4 1 เนาะ ชุดวินเนาะ หรือว่าเลขวิน จับคู่ให้ 61 67 62 74 78 73 38 31 แล้วก็ 34 เด้อค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะ สามแนวทาง ฮานอยรวมเนาะค่ะ FC วิ่งรูดบนล่าง 6 เม็ดเดียว จับคู่เลขวินก็มี 61 ตัวเด่นเนาะ แล้วก็ 67 62 74 78 73 83 38 31 แล้วก็ 34 ผู้ใดที่บ่มักอยู่ในนี้ก็จับชุดวินเอาเองเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้แนวทางฮานอยของพี่พหัสและสุดใจพารวยแล้ว ไปต่อกันค่ะ FC ไปต่อที่ของใครเนาะ เซียนต่อไป มาเป็นเลขมีที่มาวันนี้ เลขมีที่มาเล่นได้ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้มาวันนี้ 815 จับคู่ออกมามี 81 85 15 แล้วก็ 94 44 ค่ะ แนวทางฮานอยของเลขมีที่มาและลาวพัฒนาเนาะ เล่นได้ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาค่ะ ได้มาฝาก FC ทางช่องวันนี้ก็คือ 815 จับคู่ให้สองตัวมี 81 85 15 แล้วก็ 94 44 ค่ะ ได้มาแล้วเนาะ เลขมีที่มาวันนี้เนาะ เล่นได้ฮานอยและลาวพัฒนาเนาะ เล่นได้ทั้งสองแนวทาง มาต่อที่ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไปพร้อมกันเนาะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้ให้มานอยพิเศษรูด 1 กับ 4 ค่ะ จับคู่ให้ 12 15 42 45 นอยปกติรูด 4 กับ 7 จับคู่ให้ 46 49 76 79 นอย VIP ให้ 2 กับ 5 จับคู่ 21 24 51 54 นะคะ ฮานอยแยกเด้อค่ะ ของตาปากน้ำโพวันนี้ นอยพิเศษให้รูด 1 กับ 4 จับคู่ 12 15 42 45 นอยปกติรูด 4 กับ 7 จับคู่ 46 49 76 79 นอย VIP รูด 2 กับ 5 จับคู่ 21 24 51 54 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ ฮานอยของตาปากน้ำโพและเลขมีที่มาเนาะ เลขมีที่มาเล่นได้ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเด้อค่ะ FC อย่าว่าแม่เพ็ญบ่เว้าเด้อเนาะ ไปต่อค่ะ ฮานอยรวมค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 4 เนาะ จับคู่ 12 15 16 แล้วก็ 19 42 45 46 แล้วก็ 49 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวมวันนี้เนาะ ของตาปากน้ำโพให้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 4 จับคู่ 12 15 16 19 42 45 46 และ 49 ค่ะ ได้แนวทางฮานอยรวมของตาแล้วก็ไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ ฮานอยวันที่ 19 ของอาจารย์ต้อยนำโชคให้มาค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 จับคู่ให้เน้นๆ ก็คือ 40 04 95 59 94 49 แล้วก็ 93 39 เนาะ และเลขวินมี 3 4 5 8 9 0 เนี่ยค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของอาจารย์ต้อยนำโชคให้วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 จับคู่เน้นให้มามี 40 04 95 59 94 49 แล้วก็ 93 39 เนาะ เลขวินก็มี 3 4 5 8 9 0 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ได้ไปแล้วแนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพและอาจารย์ต้อยนำโชคเนาะ เล่นได้ทั้งสามนอยค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคก็คือกันค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเด้อค่ะ ของแม่ลิ้วค่ะ ฮานอยแม่ลิ้ววันนี้ได้มาวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 7 ค่ะ วันนี้ฮานอยแม่ลิ้วให้วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 7 มีสามชุดสามตัวบนมาฝากก็คือ 437 237 แล้วก็ 438 เนาะค่ะ FC แล้วก็เน้นไปที่ 34 36 37 67 68 ชุดรอง 38 47 57 77 และ 88 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของแม่ลิ้วให้วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 7 จับคู่ให้สามตัวบนมี 437 237 438 ชุดเน้นมี 32 ขอโทษหลายๆ 34 36 37 67 68 ชุดรองมี 38 47 57 และ 77 88 ค่ะ เนาะ แนวทางของแม่ลิ้ววันนี้เนาะ ฮานอยได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ ของอาจารย์ไสววันนี้ได้มาฝากแล้วค่ะ ฮานอย วิ่งรูดบนล่างค่ะ 9 กับ 8 เนาะ 9 กับ 8 จับคู่ให้ มื้อนี้เน้น 9 รอง 8 ค่ะเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 8 ค่ะ ของอาจารย์ไสว จับคู่ให้ 90 91 98 97 96 80 81 84 87 และ 86 วันนี้อาจารย์ไสวมักเลข 9 กับเลข 7 หลายเนาะ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นมักหลายค่ะ เลข 9 กับเลข 7 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 8 ค่ะ วันนี้เด่นที่ 9 รอง 8 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดจับคู่ให้ 90 91 97 98 96 80 81 84 87 86 เน้นที่ 97 และ 87 เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมัก 9 กับ 7 ค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอเอาฮานอยของแม่ลิ้วและอาจารย์ไสวเด้อค่ะเนาะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กับแนวทางฮานอยของทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมพากันไปต่อที่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ไปแชร์คลิปลาวพัฒนากันต่อเลยเนาะค่ะ เอาฮานอยไปแล้วเนาะ ก็ไปต่อที่ลาวพัฒนากันเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปต่อเด้อ